มาสรุปแถลงการล่าสุดของนายกกัมพูชาฮุนมาเน็ตว่าด้วยเรื่องการหยุดยิงกับประเทศไทยกันค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ นี่เป็นโพสต์ที่นายกฮุนมาเน็ตเขาเขียนลง Facebook ส่วนตัวเลยนะ เพื่อจะคุยกับทหารแล้วก็ประชาชนกัมพูชาโดยตรง ว่ารัฐบาลเขาคิดยังไงกับข้อตกลงหยุดยิงกับไทยที่เพิ่งเริ่มไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง โอเค ประเด็นสำคัญสำคัญที่เราต้องรู้เนี่ยมีอยู่ สาม ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกเลยนะ คุณมาเน็ตย้ำชัดๆ เลยว่า การหยุดยิงครั้งนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นทางเลือกเพื่อสันติภาพ คือไม่อยากให้มีใครต้องเสียชีวิตอีก เขาบอกว่ากัมพูชาเจอสงครามมาเยอะแล้ว ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องสันติภาพกับการพัฒนาก่อน แล้วก็ให้ตัวเลขมาด้วยว่ามีพลเรือนเสียชีวิตไปแล้ว สามสิบสอง คน ทีนี้ประเด็นที่ สอง แล้วเรื่องเขตแดนล่ะจะเอายังไง เรื่องนี้เขาก็พูดเคลียร์เหมือนกัน ว่าข้อตกลงหยุดยิงณที่ตั้งเนี่ย มันก็แค่ให้ทหารทั้งสองฝั่งหยุดยิงแล้วก็อยู่ตรงจุดของตัวเองไปก่อน แต่ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เขาขีดเส้นใต้เลยว่า จุดที่ทหารยืนอยู่ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับการปักปันเขตแดนในอนาคตเลย คือคณะทำงานเรื่องเขตแดนหรือ เจ บี ซี เนี่ยเขาจะกลับมาทำงานของเขาตามปกติเลยค่ะ แล้วสุดท้ายครับ ข้อ สาม คือการเน้นเรื่องหลักมนุษยธรรม ข้อตกลงนี้จะช่วยให้ผู้พลัดถิ่นกว่าครึ่งล้านคนได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วก็จะมีการปล่อยตัวทหารกัมพูชา สิบแปด นายด้วย ซึ่งในประเด็นนี้ฮุนมาเน็ตก็ขอบคุณนานาชาติที่เข้ามาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนแล้วก็อาเซียน แล้วก็บอกด้วยว่าพร้อมต้อนรับผู้สังเกตการณ์สรุปง่ายๆเลยก็คือ แถลงการนี้เป็นการส่งสารถึงคนของเขาว่า กัมพูชาเลือกสันติภาพเพื่อหยุดความรุนแรง แต่ก็ยังรักษาสิทธิ์ที่จะสู้เรื่องเขตแดนต่อไป ผ่านกลไกการเจรจาตามปกติค่ะ